างไปหนึ่งดอก มีไมโครโฟนเต็มที่คูณ6ไป2,400กูเลิก เฮ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เงืองักมันเป็นเงืองักอ้ายเงืองักมันเป็นเงืองักมันเป็นงูงักตุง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 จังสี่มันต้องถอน โอเคแม่กรับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของปาร์ตี้ของเราในบ้านสายตีว่าไงจ้าผมมาโอเคมาจัดกันดีกว่าบอกว่าจะจบมาที่35ใส่ bet 5ไปก่อนนิดนึงงัก bet 5ว่าไงเงืองักโอเคโยนมาสองกลุ่มสองกลุ่มก็ล้างไปเพื่อนสวยงามมาหลังแท้ใส่ที่มันมีไมโครโฟนเจอกับไมโครโฟนว้าวเสกเป็นไอ้เขียวไอ้เขียวก็เจรีสอร์ทต้องโยนมาดอกนี้อาลามาตอยเตะเป็นตัวอะไรครับผมดิสดิสแพนดิส โอเคมุกไปก่อน1 3 3 1 1 3เฮ้ย มาใส่เป็น10ต้อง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 ไอแดงมีวายครับสีแดงคือวายนะเพื่อนสีเขียวคือตัวที่มันจะเสกนะครับ สีเหลืองคือร้านหน้ากระดานไปเอาตัวพวก K J Q ออกไปนะ ขอเบรกยี่แล้วกัน เขาจะได้ตอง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  เอ้ยหูฟังคิดห้านะอย่าว่าวอย่าว่าวลูกเค ลูกเคไหว กีมีนอโต เอ้ยว่าวอีกแล้วกูจะหมดโอเคมีหูฟังมีเกมอุ้ยสองแถวสวยงามมารันแพ้ร้างไปเพื่อนรันนะไปหนึ่งดอก สวยงามไม่เพื่อนรักไหลไปเราเสกเป็นตัวอะไรจ้าดิสโก้ดิสโก้โอ้โหสามท่าดิสโก้ ดิสโก้ดอกนี้ปุ๊บมา800ว้าว สุดยอด ไหลไปเรา ไหลไปเราถึงไหมจ๊ะตื่นลุกตื่นลืมตาขึ้นมาโอ้โหไม่ถึงเท่าไหร่จะมา1,100สุดยอด มาครับผมขอเบรก50เลยแล้วกัน อย่าพูดพร่ำทำเพลง ไอเหลือง ไอเหลืองมันเป็นนักสู้ที่ดูของแก้วปากเปียวไอเขียวมันเป็นนักซิ่งไอเขียวมาแทน แต่เป็นตัวอะไร นะโมพุทธายะนามะอาอุ เด็กเป็นตัวอะไรดิสโก้ดอกนี้ไป1,700โอ้ my god เต็มกระเบื้องถึงไหมจ๊ะตื่นมาเพื่อนไม่ตื่นโอ้ยไป1,900เฮ้ย มันเกิดอีหยังกับความฮักเขา มาขอใส่80เลย ไปเต็มเขืองเต็มเขือง รู้แต่มันทำไม่ได้ แต่มันทำไม่ได้ไอเหลืองไอแดงลูกเคไหลไปเรา ล้างไปครับผมวายกูยังอยู่แล้วไงจ๊ะลูกจ๋าดีเยอะมาปะเนอะไอแดงข้างบน หูฟังหน่อยเพื่อนหูฟัง แตกเป็นตัวอะไรมันคืออะไรมันคืออะไรอย่างนี้ถึงแน่นอนถึงแน่นอนว่าโอเคเรียบร้อยครับตื่นเรียบร้อยมาตีละ มาทีลากูถึงแล้วถึงแล้วเราถึงแล้วแตกครับเข้าฟรีไปก่อนเพื่อนรัก บะโม ดิโซสวยงามเพื่อนเด็กอีก ไหลไปเพื่อนคูณ2ไปแล้วครับผมมาคูณ3ไปแล้วหูฟังมา480ไหลไปล้างไปเพื่อนล้างไปตรงนี้ ตื่นยัง มีไมโครโฟนเช็คกับไมโครโฟน one two three four five six seven eight nine ไอ้เขียวก็ดีเสกเป็นอะไรจ้าสวยๆยี่หมวยจ๋าเสกเป็นไมโครโฟนมาดอกนี้ที่ขอคุณนะมา2,000เลย <laughs> ล้างไปหนึ่งดอก มีไมโครโฟนเต็มที่คูณ6ไป2,400กูเลิก เฮ้ยไหลไปเพื่อน ไหลไปลาวอาปาตาบาให้โอ้ยมีไวโยนไวไปโยนไปไม่ขออีกดิสโก้โอ้โหที่ขอสามชาโยนมาดอกนี้มาป้องสี่อุ้ยแถมมา2,800โอ้ my god เหลือเชื่อ กูเลิกแล้วครับผมเท่าไหร่มา9,500โอ้โหโอเคพอเลิกกันเพื่อนครับวันนี้เรามาที่มา12,000นะเพื่อนสุดยอดไอ้กล้วยทอดสองถุงกินนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันให้ด้วยนะครับผมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะบ๊ายบาย